สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะสมให้มันคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่เฮาอั่นรื้อแบบบ้านแล้วละกัน เลยบายแล้วก็เลยมาเลาะให้เหยียบหญ้า ออกจากมันเนาะจ้ะอันนี้ก็ ฉีดแล้วแต่ว่าจ้างคนฉีดพี่น้อง บ่ให้เพิ่นกล้าใส่อั่น ยาแห้งเพราะว่าอั่น หญ้ามันสูงอะนะจ้ะสูงคนมันคนมัน ก็เลย ใส่ยาค่อยๆแต่กับบัวบ่ตายค่ะบ่ตายคักดอกพี่น้องเพราะว่ายามันบ่ได้ใส่เพิ่นบ่ได้ใส่แห้งเนาะค่อยมาลำเอา อีกเทื่อนึง จ้ะ ฟังนี่กับพ่อใหญ่เพชรเพิ่นสีดเอง เพิ่นสีดเองก็ตายดีพี่น้อง ก็คือเฮาสีดเองเฮายางสาเนาะจ้ะยางสา มันก็เลยตายตายดีพี่น้องเห็นบ่บ่มีหอดหญ้าเลย อันนี้จ้างเพิ่นสีดนะ แต่ว่าเฮาให้เพิ่นใส่ยาน้อยกะ มันก็จะบ่ขึ้นยอดมันเฮาเฮาแห้งเนาะพี่น้องเนาะเออมันเฮาก็สิบ่ยาวปานใด เออนี่นะ เพิ่นสีดเนี่ย บ่ให้ไผเพิ่นใส่หญ้าหลายว่ามันบ่ตายดีก็สร้างอะนะจ๊ะเพราะว่าญาติมันขึ้นยอดเนาะจ้ะเนาะ อืมก็แสดงว่าเพิ่นสีดมันก็บ่ขึ้นยอดปานใดพี่น้อง ยังบ่ทันใส่ปุ๋ยพี่น้อง ปีนี้ปุ๋ยห้องพื้นก็บ่ได้ใส่เลยเนี่ย บ่ได้ใส่เลยพี่น้อง ว่าสิมาใส่ตามหลังมันสิท่านได้ใส่บ่นี่สิใส่จังไดนี่มันสูงแล้วขุดใส่ก็บ่ได้ ย่านได้มากำใส่กำใส่อยู่นี่พี่น้อง ฟังนี่กับพ่อใหญ่เพชรเพิ่นสีด ก้อนหมูนะจ๊ะเนาะ มันก็ขึ้นแล้วแต่ฟันฟันนี่หากระสีดแต่ว่าสีดได้เป็นทิศเลยล่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็ นะบ่ใส่ยาแห้งแล้วก็เพิ่นยางไว้เนาะจ้ะเนาะนี่ยางไว้มันก็ บ่ค่อยตาย กระสร้างมันพี่น้อง ตั้งแต่หญ้าพันธุ์ก็ยังยังบ่ค่อยตายพี่น้องหญ้าพันธุ์ก็ได้เนาะนี่เนี่ย คันเฮาให้เพิ่นใส่แห้งใส่ยาหลาย พยานมันมันตาย จังไหนมันก็บ่คือเจ้าของสีดเองเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้บ่ได้ให้เพิ่นสีดหลายปานใดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เพิ่นบ่ค่อยสำบาย เที่ยวไปหาแต่หมอ ก็เลยอั่น ก็เฮ็ดงานแน่เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานแน่ก็เลยอั่น จ้างคนสีด ฟังนี่นี่หาไรนี่พี่น้องเพิ่นสีดมือเดียวแล้ว คนเดียวเด้ <laughs> นี่ล่ะ แถวใดหญ้าอันมันแห้งๆมันก็บ่ค่อยตาย พอดีลวกๆไป ค่อยมาลำอีกเทื่อนึงพี่น้อง แม่นเจ้าของสีดเองก็ตายดี <laughs> ลกลกหญ้าพี่น้องลกหญ้านำ ลกไอ้นั่นพุ่นบ่ได้ขุดดอกพี่น้องปีนี้ก็บ่ได้ขุดแต่ว่า ตัดเอาลำมัน ตัดเอาลำมันมามาปลูก ตัดเอาลำมาปลูกมาสามนะพี่น้อง นี่ก็คำอะไรได้ไหนพี่น้องเนี่ย ตะวันกำลัง ตะเวนกำลังสิรับขอบฟ้าแล้วพี่น้องโมเมนหกโมงแรงแล้วบ่เนี่ย ถ่ายคลิปยามแรงพี่น้องชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา สวนมัน ลงไปนาอยู่พี่น้องแต่ว่าลงไปแค่ตีน ทั้ง ตีนนาซื่อๆบ่ได้เลาะนะพี่น้อง <laughs> แถวนี้เอาหญ้าก้อนหมูก็งามงามก้อนหมูเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาหญ้าได้กับนั่นแต่ว่าพี่น้องเอ้ยฝนกระตกดีดี นี่ฟังนี่ เอาหญ้าล่า ปลูกพร้อมกันได้นี่พี่น้องฟังนี่กับฟังนี่ มือเดียวกัน ปลูกมือเดียวกันได้นี่ฟังนี่กับฟังนี่เพิ่งนู่นนี่พี่น้องฟังนี่กับฟังนี่ คือว่าฟังฟังนี่เพิ่นเอาเอาหญ้าโกนแถบนี่อู้นแถบเหลืองๆนั่นเพิ่นก็สีดไป นั่นนะ ย่างมาเบิ่งหน่อไม้ก่อนมีบ่ ขึ้นยาหดแล้วบ่ พี่น้อง โอ้ย บ่มีแล้วขึ้นยาวแล้วนะแน่นอนนะพี่น้อง <laughs> มาสองสามมือลางอันยังอันอันนั้นอยู่แต่ว่า มามือนี้มันสูงแล้ว ได้นอเดียวว่าจะไปอัน เห็ดสุก ก็เลยบ่ได้เฮ็ดสุกเนาะจ้ะเนาะหนอเดียว บ่ได้เอาหักเอา อ่ะพี่น้องกะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หน่อยคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ